Heat or eat Eat จ้ะ มา มากินกันเลย
สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ห้ามกราคมค่ะ วันนี้หมูกระทะจะลองกินน้ำจิ้มสูตรนี้ดูนะคะ ของตาเด็กสมบูรณ์ ปกติโอก็จะกินยี่ห้อพันท้ายนะคะเพื่อนๆ พอดีว่าวันที่โอไปซื้อพันท้ายนรสิงห์สูตรกวางตุ้งมันหมด มีแต่สูตรนี้แล้วก็สูตรเต้าหู้ยี้ เต้าหู้ยี้โอลองกินไปแล้ว เดี๋ยววันนี้จะลองสูตรกวางตุ้งแต่เป็นยี่ห้อตาเด็กสมบูรณ์ดูว่ามันจะอร่อยสู้ของพันท้ายได้ไหมนะคะ ตึง อุ้ยว่าแล้วลืมอะไร ลืมเห็ดเข็มทองกับลืมวุ้นเส้น เดี๋ยวไปเอาก่อน นี่นะคะ เห็ดเข็มทอง ด้วยความที่บ้านโอมันไกลร้านเอเชียเนาะ เราซื้อมาก็แช่ช่องแช่แข็งค่ะ ชีวิตคนอยู่เมืองนอก ถ้ามัวแต่ต้องไปถามใครว่าอะไรแช่แข็งได้อะไรแช่แข็งไม่ได้ พอดีกัน อันนี้ก็เลยทดลองแช่แข็งมันทุกอย่างเลย <laughs> ไม่รู้จะถามใครไง คิดซะว่ามันเป็นการซื้อบทเรียน โอมาอยู่ที่นี่เนาะ แช่แข็งผักเผือกทุกอย่างเลยเพื่อนๆ หอมเป เห็ด มะเขือเปราะ คือไม่รู้จะถามใครเนาะ จริงๆมันก็มีคนให้ถามแหละ แต่ก็เกรงใจเขาจะถามทุกอย่างมันก็ทุกเรื่องเกินไปอะไรเงี้ย ก็เลยทดลองมันหมดทุกอย่างเลย และอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่แพงด้วยแหละผัก ทดลอง ทดลองไปเลย จะได้รู้ว่าแช่แข็งได้ไหมคะ แช่แข็งแล้วจะเป็นยังไง พอดีโอเห็นคนเขาโพสต์ถามไงในกลุ่ม ลูกชิ้นปลาทำแล้วแช่แข็งไว้ได้ไหม เพราะว่าชอบกินลูกชิ้นปลาเนาะ โอเคยทำลูกชิ้นหมูแล้วโอก็แช่แข็งเอาไว้กินเอง เพราะว่าคนอยู่ต่างแดนเนาะมันหาซื้ออะไรก็หาซื้อยาก แล้วเวลาทำทีนึงก็ทำทีนึงล็อตเยอะๆ แล้วก็แช่แข็งเอาไว้กิน ลูกชิ้นหมูที่โอทำนะเพื่อนๆ ไอ้ตรงที่มันเป็นน้ำอ่ะ มันก็แข็งเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ถามว่ามันอร่อยไหม มัน มันก็พอกินได้อ่ะ ก็ดีกว่าไม่มีกินอ่ะ เพราะว่าเรา เพราะว่าด้วยความที่เราไม่ได้มีเวลาทำบ่อยๆไง เราก็ต้องทำทีเดียวแล้วก็เอาไว้กินนานๆ สามีโอ กลับไทยกันเถอะ ประเทศไทยจะลดภาษีนำเข้าไวน์แล้ว ตลกมากเลย โอว่าของพันท้ายนรสิงห์อร่อยกว่า อันนี้เป็นแบบหวาน หวานเกินไปอ่ะ อืม คิดถึงของพันท้ายนรสิงห์
สวัสดีวันเสาร์ วันเสาร์ที่หก มกราคมนะคะ วันนี้อากาศเย็นมาก อุณหภูมิลบหนึ่งองศาค่ะ เราสองคนกำลังเข้าไปในเมืองเฮกแฮม เอาของไปบริจาค ของที่เราแบบว่าไม่ได้ใช้แล้วเอาไปบริจาค อุณหภูมิลบหนึ่ง แล้วก็รถก็มีน้ำแข็ง frost มากเลยค่ะเช้านี้ เรายังอยู่ในหน้า winter อยู่นะคะ ยังอยู่ในฤดูหนาว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ มีโบสถ์แถวบ้านโอนะคะ แล้วก็มีไม้กางเขนรำลึกถึงทหารที่ผ่านศึกสงคราม เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็สีขาวๆนะเพื่อนๆ เพราะว่าหญ้าเป็นน้ำแข็ง นี่เห็นต้นไม้ที่เขาปลูกไหมคะ เขาปลูกใหม่ๆ เขาจะมีหลอดอันนี้เพื่อโปรเทคจนกว่าต้นไม้จะใหญ่ เขาปลูกชิดกันมากเลยอ่ะ อันนั้นเป็นสะพานรถไฟเก่านะคะ เดี๋ยวนี้ไม่มีรถไฟแล้ว ก็ข้างๆนี้ก็จะเป็นน้ำ ลำธารน้ำ น้ำเยอะปกติมันจะแห้งนะเพื่อนๆ น้ำเยอะ ทางตอนใต้ของอังกฤษตอนนี้น้ำท่วม สถานการณ์น้ำท่วม คือน้ำไม่เคยท่วมมา ยี่สิบ กว่าปี เพิ่งมาท่วม ผู้สื่อข่าวเข้าไปรายงานเนาะ เขาขนของไม่ทันเพื่อนๆ น้ำเท่าเอวอ่ะ ใน ในบ้านเขาชั้นล่าง ท่วมในครัวท่วมหมด เขาขนของไม่ทัน เพราะว่าเขาคงไม่คิดอะว่าน้ำท่วม เพราะอยู่มา ยี่สิบ ปีไม่เคยน้ำท่วมไงเพื่อนๆ นี่แหละ อังกฤษสถานการณ์ตอนนี้ ส่วนที่โออยู่ทางตอนเหนือยังปกติดีค่ะ ระดับน้ำในแม่น้ำสูง แล้วเดี๋ยวคนที่น้ำท่วมเขาก็เจอสภาวะอากาศหนาวอีกเนี่ยเพื่อนๆ สุดยอดเลย อังกฤษ ญี่ปุ่น เจอปัญหาค่ะเพื่อนๆ ปัญหาจากภัยธรรมชาติ แล้วก็อุบัติเหตุเนาะ ญี่ปุ่นเจออุบัติเหตุเครื่องบิน แล้วเจอภัยธรรมชาติอีก โอ้ เจอกันหลายดอกค่ะปีนี้ ขอให้ประเทศไทยเราปลอดภัยนะ ไม่เจออะไร
นี่นะคะ ของที่ช้อปปิ้งวันนี้ โอจะแชร์อันนี้เนาะไม่มีใครถามแต่อยากแชร์เผื่อใครชอบกิน chicken tikka เหมือนกันเนาะ นี่โอลองหลายยี่ห้อแล้ว โอกับฮิวว่ายี่ห้อนี้อร่อยสุดทำ chicken tikka แล้วก็ใช้น้ำอันนี้ bolognese ใส่ แล้วก็ใช้ double cream เพราะในสูตรมันมันให้ใส่ ซอสมะเขือเทศอันนี้ด้วยกับ double cream เนาะ แล้วก็ นานที่โอกับฮิวชอบกิน อันนี้ก็ลองมาหลายยี่ห้อแล้วโอกับฮิวว่ายี่ห้อเทสโก้อร่อยสุด นี่แหละเป็นส่วนผสมที่อร่อยมาก ถ้าใครชอบกิน chicken tikka เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะของโทรซื้อ วันนี้
The bakery.
นี่นะคะปลากระป๋องที่โอเอามาทำยำปลากระป๋อง อันนี้ก็จะเหมือน ปลากระป๋องไทยเลย มันมีปลา สองอัน ที่เหมือนปลากระป๋องไทยคือ mackerel โอใช้ซาดินด้วยผสมกันด้วยเพราะว่า ด็อกเตอร์เบิร์กโอดูคลิปในด็อกเตอร์เบิร์กบอกว่าปลาซาดีนเนี่ยเป็นปลาที่ควรจะกิน เพราะว่ามันช่วยลดการอักเสบในร่างกาย โอก็เลยเอามันผสมกันค่ะ เวลาโอทำยำปลากระป๋อง ทำยำปลากระป๋องทีไรต้องเซ่นไหว้เจ้าที่ค่ะเพื่อนๆ มา come on มาริโอ เมียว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  เมียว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  น่ะได้ยินเสียงไหม ไปจัดการเอดี้ บรรยากาศทานอาหารเช้า ทานเสร็จก็กินวิตามิน ดูนู่น มีแมวมานอนเฝ้า เอดี้
They've been open for so long, they're probably not edible anymore, are they?
หลุดออกทั้งตะกร้า
Best before September twenty twenty-one.
หมดอายุ นี้ทางรถไฟที่เราเดินมาเนาะเรามาดูเห็ด สุดทางรถไฟ ก็จะเป็นวิวตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ลำธารเล็กๆอยู่ข้างล่าง สูงมากนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ที่โอยืนอยู่ แล้วก็มีหมู่บ้านบ้านของฟาร์ม farmer ตรงนู้นลำธารก็ยาวไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆบรรยากาศ รอบๆหมู่บ้านโอ ทางเดิน ตรงนี้ที่โอยืนอยู่นี้เป็นทุ่งที่เต็มไปด้วยขี้แกะ สุดยอดเลย ใครกินข้าวอยู่ขอโทษเด้อนู่น เต็มเลยค่ะ ปุ๋ยชั้นดี
Does.
Yes you can นี่โอออกมาหาเห็ดหูหนู มีอยู่แค่เนี้ย มีไม่เยอะ แล้วก็มีตรงต้นนั้นอีกนิดนึง
โอ้มีไม่เยอะเลยว่าจะไปทำเห็ดหูหนูผัดใส่ขิง ทำไก่ผัดขิงใส่กับเห็ดหูหนู มีนิดเดียวเอง นี่ข้างล่างกำลังงอก เป็นเห็ดรุ่นอ่อนๆเลยแหละโอว่าเนี่ย งอกไปตรงนี้ ก็มีต้นนั้นนะอีกต้นหนึ่ง มีอยู่สองต้นสองหง่า อันเนี้ยเยอะเลยเนี่ยโอดูต้องระวังนะ เดี๋ยวกิ่งหลุนๆตกลงนู่น มีอยู่น้อยหนึ่ง มีอยู่น้อยมาก แล้วก็มีโดนกัดกินด้วยนะเพื่อนๆ โอตัดสินใจว่าโอจะให้เขาโตแล้วก็มีเยอะๆ นี่มาอ่านกินเอาไว้ เดี๋ยวโอกาสหน้าปีหน้า ถึงจะมากิน อุ้ยดูอันนี้ดิสวยสวย มีน้อยๆมากเลยอ่ะ มีไม่เยอะ มีต้นนี้แล้วก็ต้นนั้น เดี๋ยวปีหน้าค่อยมาใหม่ โตเร็วๆนะลูกนะ โตเร็วๆนะ ขยายไปต้นอื่นหน่อย อย่าอยู่ต้นนี้ต้นเดียว สั่งเสียเห็ด
กว่าเห็ดแถวบ้านโอจะดกชุกชุมเต็มไปด้วยเห็ด คงต้องรอเป็นปีละมั้งโอว่า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่ vlog ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.